อันนี้จะเป็นเหรียญห้าสิบสตางค์นะครับ สีเนี่ยจะออกสีม่วงๆเห็นเนาะ สีม่วงนะครับ สีม่วง จะเป็นสีม่วง ก็จะมีสองเหรียญ แล้วก็จะมีสีออกสีทองเหลือง อ่ะ อันนี้สีออกทองคำ สีจะเป็นออกทองคำ แล้วก็มีสีทองเหลือง สีทองเหลืองจะเป็นอย่างนี้ ซึ่งมันจะไม่เหมือนกัน ทองเหลือง แล้วก็สีแบบทองคำ มันจะเป็นอย่างนี้ครับ อ่ะ แล้วก็จะมีเหรียญสีรุ้ง รุ้งเลย ผิวรุ้งอยู่เนาะ อ่า แล้วก็จะมีเหรียญห้าบาท แต่ว่าผิวมันจะเป็นเงินวาวแบบอลูมิเนียมเลยแปลกดีเหมือนกันครับ แล้วก็จะมีเหรียญแบบสีสามกษัตริย์อ่ะ คือถ้าทองเหลืองมันจะอย่างนี้ใช่ไหม อันนี้มันเป็นอย่างเงี้ย มันคือมันแบบออกออกเขียวเขียวปนทองทองอ่ะ เป็น เป็นสีที่แปลกมาก แล้วก็ถ้าเป็นสีออกทองทองมันจะอย่างนี้ มันจะเหมือนกับตัวนี้ ถ้า ถ้าทองเหลืองมันจะอย่างนี้ เนาะ ทองเหลืองมันจะอย่างนี้ แต่พวกเนี้ยมันจะออกสีทอง เป็นเหรียญสตางค์สีทองทอง เนี่ย มันจะออกทองเลยครับ โอเคนะครับ แปลกดีครับ ก็เลยเก็บไว้นะ ขอบคุณครับ ชอบเหรียญไหนติดต่อได้นะครับ